เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม minecraft อันเป็นเช่นเคยไม่ใช่สิ อยู่กันในเกม minecraft นั่นแหละ ทุกคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมถึงใช้ skin Herobrine ก็หน้าปกช่องเป็น Herobrine ไง ก็ต้องใช้เป็น skin Herobrine อยู่แล้วใช่ไหมล่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มมาจาก ท่านที่อยู่ ใน ก็เราได้ตัดไม้ไปแล้ว ก็เราจะเริ่มตัดไม้ในเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกนิดหน่อย ก็ไหนๆก็เข้ามาเกมในเกมแล้วก็ต้องตัดไม้อะไรก่อนใช่ไหมล่ะ ตอนเวลาเปิดคลิปนี่ต้องเปิดคลิปโดยที่ไม่ห้ามตัดไม้ใช่ไหมล่ะ ต้องตัดไม้พร้อมกัน แต่ก็ตัดไม้ไปก่อน ก็อยากเล่นก่อนเนาะ ก็ไม่ได้จับ Minecraft มานานละ โอเค หลังจากประสบ ภัยน้ำท่วมมา ก็ได้เสียหายก็เป็นไม่ใช่เล่นเลยก็ได้นะคะผม ตอนนี้ เรานั้น กำลังจะดูว่า ในปฐพีนี้เป็นอย่างไร เราก็จะเอาไม้ให้พอก็แล้วกัน มา โอเค ตอนนี้เราก็จะใช้ Minecraft ที่มันเป็น Minecraft นั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ของก็ประมาณนี้นะ โอเค พอดีพอดีเป๊ะๆ เราจะเอา pickaxe มาด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็ต้องไปหา ไม้กันต่อ ไม่ใช่สิ ไม้เราก็ได้พอมาแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เราต้องไปหาหินสิครับ ทำเฟอร์เนส เดี๋ยวขอไม้เพิ่มอีก ขอไม้เพิ่ม ขอไม้เพิ่ม หน้าจอหันเร็วเกินไปไหม เออ หันเร็วก็ช่างมาเถอะ โอเค เดี๋ยวเราจะไม้เพิ่มก่อน โอ้โห ไม้เยอะจัง จึ๊ดจึ๊ด โอเค เราก็จะเอาไม้ อุ้ย เฮ้ย ลงมา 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 ลงมาสิท่านพี่น้อง ลง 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 เออ โอเค เราก็จะเริ่มในการ หาหินกันเลย ไปกันเลย เก้อ เราก็ ไม่ได้ค่อยจับ Minecraft มานาน ก็ไปเล่นแต่แอป แอป TikTok เล่นอะไรประมาณนี้ก็ลืมจับ Minecraft ไปอย่างง่ายดาย ก็อาจจะพูดเสียงเหมือนกำลัง เอาไงดีอะ โอ้โห ไม่เท่าไหร่เลย โอ้ยเหล็กเต็มเลย โอ้ไม่ใช่สิโคสิ หินบล็อกโคเต็มเลย เดี๋ยวเราเอาโคก่อนก็ได้ เดี๋ยวฟาร์มถ่านก่อน อือหือ นานไม่ใช่เล่นทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ ทำ pickaxe ก่อน โอเค ตอนนี้ก็ได้ใหม่ ค่อยเร็วขึ้นกว่าเดิมหน่อย โอเค จังหวะนี้ก็ พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว ใกล้ตกดินแล้วมั้ง ช่างมันเถอะ ก็ไม่ต้องสนใจมัน ยังไงเราก็ต้องการความสว่าง แล้วก็ ไหนๆเราก็ต้อง ไอ้นี่อยู่แล้ว อือหือ เดี๋ยว แป๊บนึง โอ้โห คืออะไร เออเออเออ ครับครับครับ ไปไปไป ไป แป๊บนึงครับ ดาบก่อน อือหือ จะคราฟขวานสักหน่อย โอเค ตอนนี้นะครับ ไหน ดูสิ อือหือ พระอาทิตย์ตกได้พอดีเลย อุ๊ย หมู หน้าหมาหมู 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 โอ้ย ตัวเล็ก ไม่ดอกเนื้อหรอก โอ้ย มีอาหารไหมเนี่ย ท่านพี่น้อง เราจะเดินวนหาอาหารไปก็แล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็วิ่งเลย อุ๊ย นั่นมันเนเธอร์ไม่ใช่เหรอ นั่นเป็นประตูนี้ไม่ใช่เหรอ เข้าลองไปดูกันเถอะ วิ่ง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  ไปดูในกล่องกันว่าเป็นไง ในนี้อาจจะไม่มีฮีโร่บาย โอ้ไม่ใช่สิ ในนี้อาจจะไม่มี monster ก็ได้นะครับผม โอ้ ทุกคน ทำไมของมันช่างดีเลิศอะไรประมาณขนาดนี้แถมยังมีบล็อก obsidian เลยนะทุกคน ยังมีบล็อก obsidian อย่างเงี้ย ชอบมากเลย โอ้โห อุ๊ยชุดเกราะเพชร ชุดเกราะทองสิ โอ้โห ทุกคน ไม่เคยเจออะไรดีๆแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก็แล้วกันสิ่งของ เอานี้มา โอน ไม่ต้องหรอก มากันเลย โอเค ออกซิเบียนก็ น่าขยักขยงชิบหายได้ยินเสียง อือหือ ไป ตรงต่อมุ่งหน้า ไปหาเนื้อต่อเถอะ อุ๊ย เจ็บ ถ้ำเหรอ โอ้ทุกคน ไม่ลงละ พี่น้องไม่ลงละ กลัวแล้วครับผม อูได้ยินเสียง ไม่กล้าลงแล้วอ่ะ พี่น้องได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงสักขนาดนั้นผมไม่เอาแล้วครับ หนีแล้วครับ โอ้โห ได้ยินเสียงสักขนาดนั้นกลัวเลย อุ้ยหินแค่สามเองอะ พอไหมอะ คงไม่พอหรอก โอเค ก็ตอนนี้เราก็จะมาฟาร์มหินกันก่อน โอเค ก็อาจจะเดินยากๆนิดนึงเนาะ แล้วหน้าจอก็หันเร็วด้วย อือหือ เฮ้ย ทุกคนหมู่บ้านนั่นใช่เหรอ แต่มันไม่มีคนอยู่หรอกมั้ง คงเป็นหมู่บ้านร้าง เราจะไปดูกันเลย อุ้ย ขอมีของดีๆหน่อยนะ เพชรก็ได้ ขอเพชรด้วยก็ได้ อุ๊ย เจ็บ อุ๊ย กางเกง กางเกง เออ อุ๊ย โอเค เราจะไปดูกันว่าของในหมู่บ้านนั้นมีอะไร โอ๊ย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  แต่หมู่บ้านก็สร้างมาได้พิลึกดี โอเค เอาของเก็บไว้กัน อันนี้ที่ไม่จำเป็น เก็บไว้ มีของไหม ไม่มี อุ๊ย แต่ว่าก็มืดแล้วนะ โอเค ฝับ โอ้โห รู้วิธีการทำก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูสำรวจบ้านหลังสุดท้ายก่อน เพราะมักจะชอบ อุ๊ย มีสมุดอะ บุ๊กด้วย เออ เอามาก็ได้ ไหนๆก็มาเหอะ แอปเปิล มันฝรั่ง โอเค เก็บไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อุ๊ย แกะ อุ๊ย มันหนีอะ เออ ช่างมันเถอะ มา มีอีกไหม ไหนไหนไหน มันเด็กจังวะ โอ้ยยังไม่พออ่ะ อืม ช่างมันเถอะ อุ๊ย โอ้ แช่น้ำสักหน่อย เฮ้ย พี่น้อง เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้หมา มีหมาด้วย แต่ก็ลืมเอาเกาะม้า เดี๋ยวไปเอาก่อนนะ ตอนนี้ก็ได้ไปเอาเกาะม้า แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกาะม้าหายไปไหน ไม่รู้ม้าหายไปไหน โอเค ไปพบกันภาคสอง Go.